ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเปรียบเทียบนะครับ แคนราคาถูกไปหาแคนราคาแพงนะครับ มีอยู่สี่ดวงครับที่สิเอามาเปรียบเทียบมื้อนี้นะครับ อันแคนดวงแรกนะครับ คีย์ A minor นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ลองสั่งมาเบิ่งนะครับ เว้าอีสานเฮานี่แหละ ลองฟังเสียงมาครับ มันดังว่าจั่งใดครับ มันก็ยังมีเสียงรบกวนแน่นะครับ คีย์ A นะครับ ลิ้นทองนะครับ ลิ้นทอง มีเสียงรบกวนแน่นะครับ อันนี้แคนคีย์ G นะครับ คีย์ G ใส่หมอลำผู้ชายนะครับ อันนี้ก็อยู่ในระดับการเป่าใส่หมอลำได้นะครับ ราคา 1,500 นะครับผม อันนี้คีย์ G นะครับ ลิ้นเงินนะครับ อันนี้ลิ้นเงิน เสียงรบกวนกับมีแน่นะครับ มันก็สมราคานะครับ 1,500นะครับดวงนี้ แล้วก็แคนดวงใหญ่นี่นะครับ ราคา 4,500 บาทครับ แคนคีย์ D นะครับ D minor D D เสียงใหญ่ครับสำหรับหมอลำแม่ยิงครับดวงนี้ ราคา 4,500 บาทครับ ฟังเสียงครับ อันนี้ก็คีย์ D minor แล้วก็ลิ้นเงินนะครับ ที่นี่ดวงนี้แคนตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาครับ นับกลับไปอีก 20 ปีครับ เพิ่นว่าแคนดวงนี้เนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้จักช่างครับนี่ เพิ่นว่าทางชัยภูมิ เพิ่นว่าแคนดวงนี้ทางชัยภูมิครับ แต่ว่าบ่รู้จักช่างครับ ผมบ่รู้จักช่าง ผมซื้อต่อมาจากเพิ่น 1,100 ครับ แคนดวงนี้ แต่สมัยแต่กี้เพิ่นซื้อมา 1,500 ครับ นี่แคนดวงนี้ดังดีขนาดครับ สมกับเป็นแคนเก่าครับ แคนดวงนี้ ดังแฮงครับ เสียงดัง แคนดวงนี้ก็คีย์ D minor คือกันครับ แต่ว่าเสียงน้อยกว่าดวงใหญ่นะครับ คีย์ D minor นะครับ อันนี้เป็นทางชัยภูมินะครับ ผมถามอาจารย์หลายๆ ท่าน นี่ครับ แคนดวงนี้ บ่รู้จักครับว่าช่างใดคือกัน แต่ว่าเพิ่นว่าทางชัยภูมิครับ ดังดีขนาดครับ กู่กะหนานะครับ แต่ว่าเทิงๆ แตกเบิด เทิงๆ ได้เอาเทปพันไว้ ของเก่านะครับ หาใส่ก็ได้อีกครับ แคนดวงนี้นะครับ ตั้งแต่ 20 ปี ได้ 20 ปีแล้วครับ แคนดวงนี้ ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ กลางคนไม่ขาดแคนนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ